เออก็เลิกเลย
เอาแล้วทำไมเอาใช้เครื่องเสียงได้อ่ะ
ทำแค่นี้แล้วก็ไปเลย
เออ
อันนั้นเขา
มันจะสองมาตรฐานดิ
อันนั้นเขาจัดงานผม
มัน
ผมไม่ใช้ผมก็คุยกับน้องเขาไป
โอเค
นะ
งงไหม
ผมพันตำรวจโทปิติพัฒน์เอกอัครภูวัฒน์รองกับปสนปทุมวันนะครับ วันนี้นำประกาศเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันที่ ยี่สิบหก ทับสองห้าหกหก เรื่องให้เลิกการชุมนุมสาธารณะนะครับตามที่ท่านจัดกิจกรรม ยืนหยุดขัง หนึ่งร้อยสิบสอง ชั่วโมงบริเวณหอศิลป์กรุงเทพมหานครถนนพระรามหนึ่ง
อะไรก็ห้าม
นะครับเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยตามกฎหมายเนี่ยผู้ที่ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะ ต้องแจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่การชุมนุมครั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งการชุมนุม ซึ่งคือสนพื้นที่นะครับตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ สองห้าห้าแปด มาตรา สิบ ถือว่าเป็นการชุมนุมสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ สองห้าห้าแปด มาตรา สิบสี่ นั้น เพื่ออำนวยความสะดวกของประชาชนในการดูแลการชุมนุมสาธารณะให้เป็นไปโดยสงบและไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ได้ยินป่ะ
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พศ สองห้าห้าแปด นะครับจึงขอให้ผู้ชุมนุมทุกท่านเลิกการชุมนุมภายในเวลา สามสิบ นาทีนับแต่เวลาที่ประกาศประกาศณวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม สองห้าหกหก เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที
กฎหมายข้อไหนรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญป่ะ รัฐธรรมนูญมาตราสิบ ผมถามคุณรัฐธรรมนูญมาตราสิบสี่เขาเขียนว่าไง ไม่ใช่ เราว่าชุมนุมต่อครับ ยังยืนยันว่าการรัฐการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญครับ
ใช่ค่ะใช่ มีที่ไหนอะรอคอแตกทำไงได้นะลูกดูสิ อุตส่าห์วิ่งมาจากสมุทร
ได้ยินเสียงหรือเปล่า รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด กฎหมายรัฐธรรมนูญ